สวัสดีครับ เช่นเคย ก่อนจะเริ่มคลิปนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ 4 ฮวงจุ้ยพื้นฐานสำหรับตกแต่งบ้านนะ แหมพอพูดถึง 4 ฮวงจุ้ยพื้นฐานผมก็พูดเลยแล้วกัน ก็จะมีฮวงจุ้ยน้ำพุฮวงจุ้ยห้องน้ำฮวงจุ้ยรอบบ้าน หรือฮวงจุ้ยของบ้านนั่นแหละแล้วก็สุดท้ายคือฮวงจุ้ยของห้องครัวนะครับพอพูดถึง 4 อย่างเนี่ยแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวหรือบ้านตึกแถวอะไรก็ช่างมักจะมีหมดแหละแน่นอนมันต้องมีนะดังนั้นเราจะมาคุยกันนะครับว่าอะไรบ้างที่ต้องดูและควรจะวางยังไงบ้างครับ เริ่มต้นด้วยฮวงจุ้ย น้ำพุนะครับเราเริ่มจากหน้าบ้านก่อนนะพอพูดถึง ฮวงจุ้ยน้ำพุเนี่ยเขาบอกหลายบ้านที่อาจจะไม่มีนะ ซึ่งควรจะมีครับ เขาบอกว่าการที่คุณมีฮวงจุ้ยน้ำพุเนี่ยจะเสริมเรื่องของเงินโชคลาภความรวยนี่พอพูดถึงเรื่องความรวยแล้วใครๆก็อยากรวยดังนั้นคือคุณควรจะมีน้ำพุอยู่แถวแบบหน้าบ้านก็ได้นะครับซึ่งในการจัดวางน้ำพุเนี่ย แน่นอนครับไม่ควรจัดวางในห้องนอนห้องครัวหรือข้างบันไดหรือ ขวาของประตูบ้านหลักๆที่ควรจัดนะถ้าวางไว้หน้าบ้านนะก็คืออาจจะเป็นทิศเหนือทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็ได้นะครับในเรื่องของขนาดไม่สำคัญนะขอแค่แบบว่าไม่บ่อตื้นเกินไปเพราะเขาบอกถ้าบ่อตื้นเนี่ยคุณจะเก็บเงินไม่อยู่ถ้าบ่อลึกคือมันมีหลุมเยอะๆมันก็เก็บได้เรื่อยๆเก็บได้เรื่อยๆแล้วก็น้ำพุไม่ควรนิ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดน้ำพุคุณมันมีวันปิดอ่ะมันจะเหมือนแบบ เงินมันก็จะดูแบบพร้อมจะร่อยหรอมันเงียบอ่ะเงินมันไม่กระเตื้องเงินมันดูไม่ดีนะครับและที่สำคัญอย่างหนึ่งนะในเรื่องของบ้านบางท่านที่แบบเป็นบ้านแบบทาวน์เฮาส์อะไรนี้ก็ช่างนะไม่มีจุดวางน้ำพุอาจจะเป็นแอ่งน้ำพุที่แบบเขาเรียกว่าซื้อสำเร็จมาก็ได้อาจจะเป็นที่ลูกกลมๆมันหมุนแหละขอแค่เปิดเรื่อยๆให้มีการแบบน้ำพุมีการขยับเขยื้อนเงินไหลมาเทมาตลอดนะครับก็จะดีมากนะ ต่อมานะครับผมเมื่อกี้พอพูดถึงหน้าบ้านเสร็จปุ๊บเราไปพูดถึงตัวบ้านบ้างสำหรับตัวบ้านเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครเนี่ยกำลังหาพื้นที่บ้านดีๆสักที่หนึ่งนะควรจะดูรอบข้างนะบ้านซ้ายบ้านขวา บ้านหน้าหรือบ้านหลังโอ้บ้านหน้าหลังอาจจะไม่ต้องก็ได้ครับแต่บ้านซ้ายบ้านขวาสำคัญเพราะเขาบอกว่าสำหรับบ้านที่เป็นแบบบ้านกรณีบ้านชั้นเดียวนะครับควรอยู่ในที่โล่งแล้วก็ไม่ควรใกล้บ้านที่มี2ชั้นหรือตึกสูงๆแบบพวกคอนโดอะไรอยู่ข้างเคียงนะเพราะเขาบอกว่า เหมือนแบบทำให้ครอบครัวเกิดการเจ็บป่วยได้แต่จริงๆแล้วคือมันบังทิศทางลมด้วยนะแล้วก็เกิดการความร้อนมากขึ้นด้วยเพราะว่ามันไม่มีลมพัดอ่ะมันก็จะร้อนแล้วครับแต่ว่าในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าทำให้ครอบครัวเจ็บป่วยเกิดแบบเขาเรียกว่ามีแต่เรื่องทึบๆมืดๆนะครับเพราะโดนแสงบังโดนทุกอย่างบังเสมอแต่ซึ่งหลายท่านอาจจะชอบนะเพราะว่าการที่โดนแสงบังเนี่ยทำให้ไม่ร้อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของฮวงจุ้ยไม่เหมาะครับควรจะต้องมีการรับลมรับแดดบ้างครับ โอเค พอพูดถึงตัวบ้านไปแล้วก็คราวนี้เรามาอยู่ในบ้านกันบ้างนะครับ เริ่มกันด้วยห้องครัวนะครับผมสำหรับห้องครัวเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นแบบคาราปากท้องที่เราต้องไปหาอะไรกินในนั้นนะแน่นอนครับก็คือความอุดมสมบูรณ์สุขภาพร่างกาย ดังนั้นคือห้องครัวเนี่ยควรจะอยู่ในมุมที่สะอาดทำความสะอาดง่ายและไม่สกปรกนะและก็ต้องหมั่นดูแลด้วยนะทุกท่านเลยนะไม่ควรอยู่ทางเข้าของบ้านเพราะเขาบอกว่าเป็นการแย่งโชคลาภด้วย เขาบอกว่าห้องครัวที่ดีเนี่ยควรจะอยู่ในทางทิศใต้หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้และที่สำคัญคือไม่ควรอยู่ติดกับห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันมีก็เป็นธาตุน้ำแหละมันไม่สมดุลกับธาตุไฟที่เป็นห้องครัวที่แบบมีเตาที่เป็นไฟ มีอะไรนะมีแบบ เครื่องอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นไฟฟ้าเป็นไฟนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดมีคุณควรจะหาอะไรบังไว้นะหรือว่าอยู่อาจจะอยู่ติดห้องน้ำด้วยความจำเป็นก็ต้องหาอะไรบังไว้ไม่ให้แบบเกิดการขัดแย้งในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือห้องน้ำครับ ห้องน้ำเลยสิ่งแรกเลยคือไม่ควรอยู่ใต้บันได ไม่ควรอยู่กลางบ้านเพราะเขาบอกว่าการที่คุณมีห้องน้ำใต้บันไดหรือกลางบ้านเนี่ยจะทำให้โชคลาภหายไปเงินทองเก็บไม่ค่อยอยู่เพราะว่ามันเหมือนแบบ มันมาแล้วมันก็หล่นออกไปครับเหมือนส้วมที่ทิ้งสิ่งมลพิษอะไรออกไปนะทำให้เขาบอกว่า เหมือนแบบตามสายแล้วไม่ดีแต่ที่สำคัญคือพออยู่กลางบ้านแล้วอากาศมันโอ้โหพอเจอแบบกลิ่นนี้ไม่พึงประสงค์เข้ามาก็ดูไม่ดีนะดังนั้นคือห้องน้ำควรจะอยู่ในทางทิศตะวันออกซึ่งถือว่าเป็นทิศวางตำแหน่งที่ดีจะทำให้คนในบ้านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีและที่สำคัญคือไม่ควรจัดวางในทางทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ โอเคเป็นไงบ้างครับกับเรื่องของบ้านนะก็อย่าลืมลองไปปรับกันดูนะเหมาะสำหรับคนที่กำลังจะ เขาเรียกอะไรกำลังจะสร้างบ้านกำลังจะเหมือนแบบต่อเติมบ้านหรือจะปรับปรุงบ้านเนี่ยก็เหมาะกับการฟังคลิปนี้อย่างยิ่งนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดไปปรับไปทำแล้วแล้วมาปรับทีหลังเนี่ยโอ้โหมันจะการรื้อเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับโอเคอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ